กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้ของเราครับและก็ช่วงนี้ไม่ต้องเกริ่นกันมาครับกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นแน่นอนวันเย็นนี้ที่ตะกัวป่าแห่งนี้กับโครงการพี่ร้องให้น้องได้เรียนครั้งที่หกแล้วเราอยู่กับโกไข่นะครับโกไข่นะครับดรจุมพลทองตั้นผู้ก่อตั้งโครงการพี่ร้องให้น้องได้เรียนนะครับซึ่งเดินทางมาใกล้ถึงหกปีแล้วปีนี้เป็นบัตรปลื้มกันบ้างเราไปทักทายพูดคุยกันเลยครับสวัสดีครับโกครับ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับน้อง
อ๋
ะ
ครับทั้งสองครับ
อ
ค่ะ
ด้วยความยินดีดีใจวันนี้ได้เจอโกไข่นะครับผู้ที่ก่อตั้งโครงการนี้
ครับ
เล่าให้ความคิดพี่ว่าโครงการนี้มาเป็นเพื่อกับโก
อืม
จริงๆทุกคนก็จะรู้ว่าก็ให้ลองเพลงเล่นนั่งนะ
ครับ
ซึ่งเวลาคนถามมานี่เวลาเรากินอิ่มนอนอุ่นแล้ว
อ่า
เรายีตอบแทนสังคมด้วยวิธีไหนที่โกไข่เป็นคนชอบการศึกษาเพราะว่าจบครุศาสตร์
ค่ะ
ที่จันทร์เกษม
ครับ
เพราะนั้นในความเป็นคนศึกษาเนี่ยคนการศึกษามันไม่สู้ไม่จะตัว
อืม
ก็เลยยากตอบแทนสังคมโดยการทำกองทุนเพื่อการศึกษาขึ้นมาทีนี้ที่ตอบแทนโดยสิ่งไหนอ่ะก็สิ่งที่เรานักนะ
ครับ
อืม
ดนตรีศิลปะนาฏศิลป์กูแค่ชอบวาดรูปชอบไปแหล่เขาแตนชอบกินข้องลอยๆชอบเที่ยวที่บ่ายๆชอบร้องเพลงชอบแต่งเพลงเพราะฉะนั้นก็ก็ยากสร้างคนแบบนี้ขึ้นมาให้ภาคใต้เราเยอะๆ
ค่ะ
อ๋อ
โก้ยังโก้ยังเชื่อว่าภาคใต้เราศิลปินยังไม่มาสู้อีสานยังไม่ได้เลย
ครับ
อืม
นะครับศิลปินแห่งชาติอีสานเนื้อนี่เต็มเลย
อืม
ศิลปินแห่งชาติบ้านเรานับคนได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มปลูกฝังเด็กๆตั้งแต่เขาอย่างตัวเอสเอสเนี่ย
อืม อืม
ค่ะ
มันจะได้ทำให้เขารู้สึกว่ามั่นใจในสายอาชีพศิลปะถึงโกเชื่อว่าโลกอนาคตเนี่ยมันเป็นโลกของศิลปะ
อืม ครับ
แล้วเราไปเล่นมาคอมพิวเตอร์ทำได้ไหมแล้วมาเราท่ามเบาเก้งครับยิ่งอ้อมมาคอมพิวเตอร์มันลำโนราได้ไหมอ่ะ
อ่า
อื ม
เอ๋ไอ้มันลำโนราเป็นดี
อ่า
มันแต่งเพลงมันเราไม่ได้
ครับ
มันวาดรูปมันกับมันกับขับโปรแกรมเอานี้แ
ค่ะ
อ่า
ต่ถ้าวาดรูปให้ได้อารมณ์ร้องเพลงให้ได้อรรถรสเนี่ย
อืม
เอไอมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นโก้เชื่อว่าอาชีพทางด้านสุนทรียศาสตร์เนี่ย
อืม
คือโลกอนาคตจึงทำกองทุน
ค่ะ
อืม
นี้ขึ้นมา
อืมก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะ
อืมค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ยาวนานต่อเนื่องปีนี้เป็นครั้งที่หกแล้วครั้งที่หกแล้วค่ะ
ฮอกแล้ว
เราครั้งนี้เรามากันแค่พังงาทำไมเหลือพังงาคะโก
ไม่จริงๆโกโกเด็กพังงา
อ่า
แสดงว่าเด็กจังหวัดอื่นต้องทำวันนี้
ต้องทำอะไร
อ่
บ้าง
บ้างศิลปินจังห
เด็ก
า
วัดอื่นนะ
สุราได้ต้องทำบ้างเด็กสุรานี่อะไรนั่งเมืองแหลกับโกนี่
ก็ ก็
เออทำพังงาทำที่ภูเก็ตก่อนด้วย
ก็
ค่ะ
นะครับตอนนี้กองทุนมีสองจังหวัดเมื่อกี้ที่สัมภาษณ์น้องเม้งนี่เป็นนักเรียนทุนที่ภูเก็ต
อ่
ปีนี้จบปริญญาต
ค่ะ
า
รี
อ่า
แล้วก็พังงาปีนี้มียี่สิบสองคน
ครับ
นะครับก็คือก็คือตอบแทนสังคมมาด้วยแต่ว่าไม่ใช่ไม่ถึงว่าจังหวัดอื่นไม่มีบุญคุณกับเรานะ
อืม
มีหมดนั่นแหละครับ
ครับ
โก้เชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะภาคใต้ทั่วประเทศเลยแต่ว่าพอเราเลือกทำจังหวัดเราเองมันง่ายในการจัดการ
อื
น้องยิ่งออม
ม
คือเช่นคนรู้จักเรานะบ้านเรา
บ้านเรานะ ค่ะ
ซึ่งพอผู้ว่าอะไรมาก็ใครแต่งให้ผีตักเพลงที่อะไรไปแน่พอแต่งรักจังพังงาสุขจริงสุขจังพังงานี่ผู้ว่าคนไม่เออเอกลักษณ์พังงาผาสุกแล้วไง
อ่า ครับ พังงาพาสุขแล้ว
ทีนี้พอมันเกิดการแลกเปลี่ยนกันบาโกไปไปให้
ครับ
บทเพลงให้กับจังหวัดเกิดเพลงใหม่ๆขึ้นมานะครับพอเบาะท่านผู้ว่าเป็นประธานกองทุนให้หน่อยสิครับฐานก็ให้เรากลับเลย
อ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำงานในบ้านเกิดด้วยวิธีแบบนี้ก็มันมันคล่องตัวขึ้นก็เลยเหลือจากเน้นๆที่พังงาก่อน
า ครับผลตอบรับหกปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องบ้าง
อืม
ดีมากครับ เราบอกเรื่องดีมากแล้วก็นักเรียนทุนเรา สามารถสอบเข้ามหาลัยดีๆมหาลัยทั่วไปมันดีหมดแต่แต่ว่าเฉพาะสาขาวิชาเนี่ยคนก็อยากไปกันแค่นู่นแค่นี้ใช่ไหม
อืม อืม
นักเรียนทุนเราสอบเข้าคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาได้
โอ
สี่คน
้ อืม
ตั้งแต่เราเริ่มต้องหมอตี้หมอห้าบางคนหมอสาม เด็กทับปุตคนนึงไปที่ยุคปีสามแล้ว
ค่ะ
อืม
พังงาเราจะสังเกตได้ว่ามันเมืองธรรมชาติ
ครับ
มันยิ่งเงียบเงียบงุ่มงุ่มเงียบเงียบเด็กมาคอยมีความว่าพราวเท่าไรไม่พอธรรมชาติมันโอบอุ้มอยู่
อืม
ค่ะ
มันเหมือนสงบงามกับธรรมชาติ
อืมกะ
ซึ่งมันไม่ไกลอ่านพูดเลยแบบนี้นะ
เออ
ซึ่งโกก็บอกว่ารู้ว่าฝีมือรู้ที่โกเห็นนั้นมันไปได้ไกลโอ้
อ่า
ไม่เป็นไรก็ให้หนูอยู่แถวนี้วะ
อ่า
ในโกมาอะไรที่บอกข้อแหละ portfolio ก็ว่าเฮ้ยเอาวันนี้เอาไว้นูข้าว
อืม
บอกโกซ่อนอยู่ที่จุฬาด้วยดีเทศาสตร์นะโกจะรู้ว่ารสนิยมหรือวิธีการของที่นั้นก็เป็นแบบนี้ไงคือเขาชอบ
อืม ครับ
ค่ะ
ความหลากหลายไม่ใช่ว่าเก่งอย่างเดียวเราเอาแต่เหรียญทองไปส่ง
อืม ครับ
portfolio ใช่ไหม
ค่ะ
เอานำการวาดแซนการปานผสมใบเหรียญทองแดงก็ได้เหรียญเงินก็ได้เหรียญทองก็ได้
อืม
มาคลุกเคล้าให้เป็นความหลากหลายแล้วมีบางอย่างที่เด่นอยู่เนี่ยก็ส่งไป
อืม ครับ
ค่ะ
ติดหมดสี่คนแล้ว
อืมค่ะนี่ฟังจากที่โกแล้วนี่คือโกจะให้ความสำคัญกับเด็กเยาวชนแล้วก็การศึกษาเป็นอย่างมากเลย
ใช่ โอ้ ชอบ
อืม
ก็ว่าไม่มีอะไรดีกว่าสิ่งนี้ในในการ
ครับ
ตอบแทนแบบสไตล์โกนะเพราะว่า
อ่าอ่าครับ
ค่ะ
เพราะว่าการศึกษาที่ดีมันคือรากฐานของประเทศชาติ
อืม
รากฐานที่ดีเด็กได้รับการศึกษาหรือที่สำคัญคือถ้าเขาได้ทำสิ่งที่เขารัก นะฮะบางทีเราอยู่ในห้องเรียนนะเราเรียนตามระบบมัน
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้เรารักอะไรเลย
อืม
อืม
พอครูบอกว่าถ้าไม่เก่งคณิตวิทย์อังกฤษภาษาไทยสังคม
อ่า
แสดงว่าเราเป็นคนไม่ฉลาด
อืม
ซึ่งโกวิชาคณิตวิทย์เนี่ยตกเป็นแต่ ไม่ค่อยได้ดีของเขาหรอกแต่เราเก่งดนตรี
<laughs> ค่ะ
อ่า
เว้ย
อ่า
อืม
เราเก่งดนตรีเราเก่งวาดรูปเราเรามาทางนี้นี่หว่าเพราะฉะนั้น การที่โก ลุกขึ้นทำสิ่งนี้ย่างไม่ไม่เหนื่อยนุกทำมาหกปีแล้วก็พอเห็นคุณค่าในวิชาพวกนี้ไงเราจะนึกว่าสุนทรียศาสตร์
อืม
หรือว่าคำว่ากลุ่มสาระเรียนรู้ศิลปะมีแค่ดนตรีศิลปะนาฏศิลป์นะไม่ใช่นะครับ
อืม
โกยังเข้าใจว่าบางคนที่ออกแบบหรือพวกนี้ยังเข้าใจว่าศิลปะคือการระบายสีอยู่ด้วย
เออนั่นเลย
ศิลปะบ่าวเก้งโกเคยเชื่อว่าบ่าวเก้งเรายิ่งออฟเคยคงได้ยินมงคลสามสิบแปดประการพระเจ้า
ครับ ครับ
ค่ะ
บอกว่าคนมีศิลปะคือ คนที่คิดเป็นทำเป็นใช้เป็น
อืม
ความรู้อย่างเดียวที่อยู่ซีกซ้ายเนี่ยมันเป็นความรู้แข็ง
อืม
ค่ะ
ๆถ้าเอามาใช้ไม่เป็นนะนะไม่มีประโยชน์
อืม
ขับรถเป็นกับขับรถ ขับรถเอ่อ
ได้
ขับรถได้กับขับรถเป็นไม่เหมือนกันนะ
เออกับรถเป็นไม่เหมือนกันนะ
ค่ะอืม
ขับรถได้เหยียบอย่างเดียวนะ
ค่ะ
อ่าไม่มีทักษะ
ขับรถเป็นมีมารยาทมีความละเอียดอ่อนในการเลี้ยวให้ไฟ
อ่า
ค่ะ
ขออนุญาตขอบคุณครับ
อ่า
อืม
ไม่เหมือนกัน
แต่วันนี้โก้กลับมาทำที่นี่นะครับแน่นอนว่าไม่ทำคนเดียวแน่
ค่ะ
ครับ
มีภาคีเครือข่ายเข้ามารวมมีใครเข้ามามั่งครับ
เยอะเยอะมาตอนนี้ก็ถ้าในกบป้าก็ท่านนายกเทศมนตรี นายกอ้วนนะครับ โรงเรียนเทศบาลบ้านยางยาวท่านผอคณะครูทั้งหมดที่นี่
อืม
ให้ความร่วมมืออย่างดีเลยแล้วไม่ต้องพูดถึงนู้นท่านผู้ว่าเอกลักษณ์ลีเส้น
อืม
นะครับท่านนายกอบจนี่ขณะนี้กำลังรายงานสดเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีอบรมให้กับเด็กๆในพังงากว่าป้า
อืม
สี่ห้องมีทั้งศิลปะดนตรี
ค่ะ อืม
นะครับมีทั้งโนราบิก
อืม
อืม
ร้องเพลงโกไข่กับป้าไก่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไปทอดเอง
อื
อ๋อ
ม
อืม
เนี่ย
คือนี่ที่ร้องเพลงสักเดียวกันที่ทอดแล้วแต่คือการจัดงานคือนุกนุกกับสิ่งที่ทำครับ
ค่ะ อืมค่ะทีนี้และเดี๋ยวให้โกเดลาจะคิดว่าคอนเสิร์ตจะเริ่มวันเย็นนี้แล้วเริ่มกี่โมงศิลปินที่มาวันนี้มีใคร
ครับ
มีอะไรมั่ง
พันปรือมั่งคะ
ครับตีสามคืนใครมีบัตรต้องมาแล้วแหละ
ครับ
พอประมาณตีสามสี่สิบห้าถึงบ่ายสี่เนี่ยจะมีชมรมคนรักเพลง
อืม
อืม
ก็คือที่เขารักเพลงสุตลาพรและเพลงลูกกรุงเขาจะมาร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังสักหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
พอเข้าช่วงที่ซ่องโกชายชื่อช่วงว่าทักษะสุนทรี
ทักษะ
ของดีเด็กพังงา
อ๋อ
คือเราก็เคยได้ข้าวแล้วว่าเด็กจังหวัดพังงาเราเนี่ยไปตีขิมแกนู่ชนะมาแต่พอได้รางวัลมามันก็เอารางวัลไปตั้งในที่ห้องผอ
อืม
แล้วก็ให้ไปเราก็ไม่รู้ ช่วงนี้ก็จะรวมเด็กพังงาที่เก่งทางด้านตีขิมเป่าคุยเล่นกีตาร์
ค่ะ
อืม
คลาสสิก
อืม
อืม
แตนทันสมัยตีกลองยาวตีระนาด
อืม
ร้องก็เป็นโนตัวเดียว คือยากให้เห็นความรักแรกของเด็กพังงาว่ามันมันมีความสามารถทางด้านดนตรีศิลปะ
อืม
อืม
นาฏศิลป์เยอะวะ
ค่ะ
ครับ
มารวมให้เห็นในชั่วโมงนั้น
มารวม
อืม
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดนะฮะถึงได้รับเกียรติจากท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย
โอ้ตันมาเองเลยนะครับ
ท่านสุทธิพงษ์จุเจริญบดีโกไข่ไปแต่งงานแน่
ครับ อ่าแต่งเพลง
ลำวงมหาไทยเพื่อคนไทยแย่ซึ่งแกก็มาช่วยเราครับเลย
อ่า ก็
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงของนักร้องที่เรารับเชิญมาช่วงแรกจะเป็นป้าไก่เดอะไวท์นะ
ครับ
ค่ะ
ครับกับ พี่ต้นสุชาติชวางกูลรู้จักไหม เฮ้มันที่ผ่านพ้นไป
ผมรู้จักแต่ความคิดถึงกำลังเดินทาง
ไอ้คนนั้นน่ารัก
น่ารัก
เออโทรไปหามันมั้ง แล้วก็จะมีช่วงผักช่วงผักวงเนี่ย
ค่ะ
ก็
น้องเม้งที่เป็นนักเรียนทุนคนแรกอภิสิทธิ์ทองขำ
อืม
ที่จบจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เนี่ยจำอารัมมารุราชื่อชุดว่ามาลาน้อยในแจกัน
ก็
มาลาน้อยเปรียบเสมือนดอกไม้ที่อยู่ข้างริมทางไม่มีใครเห็นค่าเดี๋ยวไม่กี่วันก็เหี่ยวแล้ว
ก็
แต่คณะทำงานกองทุนไปเด็ดมา
อืม
แล้วใส่ในแจกันสวยๆแล้วก็แสดงชุดนี้แต่น้องเม้งไม่ได้แสดงคนเดียว
อืม
น้องเม้งไปชวนนักเรียนโรงเรียนคอมมูนิเคสซึ่งเก่งโนรามาคุกข่าว
ค่ะ
อ๋อ
เอาแบบไหม
ครับ
แล้วเอาการโชว์ที่ไปโชว์ที่ประเทศอังกฤษมา
ค่ะ อืม
นี่ความภูมิใจอย่างหนึ่งของกองทุนเราเราเกียงที่
ค่ะ
ก็
ว่านักเรียนตอนเราเป็นตัวแทนประเทศไทยในนามทททไปโชว์แค่งานท่องเที่ยวที่อังกฤษทู่นี่เพิ่งกลับมา
อืม
ก็
เขาเอาประสบการณ์นั้นนะมาคุกข่าวกับเด็กคอมมูนิเคสและแสดงให้พี่น้องเราดูหลังจาก
อืม
ค่ะ
นั้นก็คงจะไปฝาสัญญาณอาร์มกับคิดถึงกำลังเดินทาง
เออ
น่ารักมากคนนี้
แล้วก็ปิดช่วงสุดท้าย
ก็
ด้วยพี่หญิงทิพวรรณปิ่นพิบาลและน้องสบายสปายโกลเด้นซอง
อืม อ่า
อืม
ปิดลีลาศด้วยเพลงพังงาผาสุก
อ่า
เพลงใหม่ที่โกไข่แต่งให้จังหวัดพังงา
โหกิจกรรม
ครับผม
ตอนนี้เกือบครบทุกจังหวัดเลยนะครับ
นาแลทั้งเพเลย
วันก้อนกองจุ่มพรกันเรียบร้อยไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่แรงแม่นแล้ว
ค่ะทีนี้บางทีคุณผู้ชมแลอยู่ค่ะโกขาอยากจะมาแลนี่บัตรอย่างซื้อทันมาตอนนี้
บัตรจำพอมีครับแต่เรื่องไม่มากแล้ว
อืม
แต่เนื่องจากว่าห้องประชุมเอ่อโท่งโท่งอาคารโดมห้องโรงเรียนบ้านจางมันใหญ่มากมันกว้าง
ค่ะ
นะครับโกโกเชว่าบัตรจำพอมีถ้าบัตรมดเฉนมันเล่นไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงถ้าแบบคนหนังแน่นแล้วเก้าอี้เสริมมี
อืม
ข้าวมาเลย
ครับ
ไม่ต้องกินไล่หมา
นี่นี่โกโกแรกเองค่ะนี่ว่าเขา
ข้าวมาเลยไม่ต้องกินไล่หมาแล้วหนังแน่นแล้วอะทำเพื่อ
เออเข้ามาเลย อ่า กะ ได้แล้วนะไอ้ไข่บัตรแล้วมีคนดังแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะ
ทีนี้โก้กับเอาว่าวันนี้ความตั้งใจที่สิ่งที่อยู่ในใจนะอยากจะสร้างอะไรขึ้นมา
ครับ
โรงเรียนมีอะไรได้ขึ้นมาในพังงา
คือคือก็มองว่า พังงาเราหรืออันดามันเรานะ
ครับ
ภูเก็ตพังงากระบี่ระนองตรังสตูลเนี่ย
ค่ะ
ฝั่งนี้ ก็มีโรงแรมสวยๆเยอะ
อืม
ราคาห้องพักฝั่งนี้กับแพงๆเพี้ย
อืม
โกลองคิดเล่นๆนะลองเอาจำนวนโรงแรม ฝั่งอันดามันมาบวกกัน
ครับ
เอาราคาค่าห้องมาคิดเลยคือเป็นหมื่นเป็นแสนกันยัง
อืม
แล้วเด็กแค่รำแค่เต้น แค่ตีคิมแค่เรื่องไทยอยู่ มาจากนาครไปจากพัทลุงทางเบีย
อืม
เพราะว่าฟังแล้วฟังอันดามันไม่มีวิทยาลัยนาฏศิลป์นะ
อ๋อมันขาดโอกาสนะ
ทำไมไม่มีอ่ะ ไม่ต้องมี
อ่า
ถ้ามีนะถ้ามีนะเด็กฟังอันดามันจะได้ สร้างตัวตนของตัวเองณ
อืม
พื้นที่ตรงนี้โกความฝันก็คือ
อืม
วิทยาลัยสุนทรียศาสตร์อันดามัน
อืม
ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้ว เอ เอ ไอ คือ
อ๋อตั้งชื่อ
เอไอ
อันดามัน Aesthetic Institute
ครบทุกศาสตร์สิ้น
ถูกสร้างเพราะฉะนั้นสถาบันนี้ต้องซ่อนรองแง่งกันแน่
<laughs> กะ
จูแม่ผมมันอยู่ฝั่งอันดามันเพลงชาวเล่ต้องมาเรียนกันมาเรียนรู้กันนะครับทำ
อ่าอ่าอ่ากะ อื ม
ค่ะ
หลักสูตรได้
อืม
กองโลก็แค่ตีในศาลเจ้าช่วงกินพัก
อืม
กองโลก็จะรู้ไหมเราดูว่ากินตีเฉพาะกินพักนะ
อืม
ไม่ใช่นะสมัยก่อนเนี่ยแต่งงานกับตีนะ
ค่ะ
อืม
งานศพกับตีนะ งานแต่งงานงานรู้เกิดตีกันเบ
อืม อืม
ซึ่งไม่มีคนเอามาทำเป็นเชิงเรียนรู้ต่อยอดนะครับก็เลยเก็บไว้สามร้อยกว่าวันพอถึงกินพักกินเจซึ่งเอามาตีจริงๆไม่ใช่คนที่ซ่อนได้ก็อยากให้ซึ่งเรานี่มันยุ่งในวิทยาลัยแห่งนี้นะฮะโนราก็ซ่อนได้แล้วเราสร้างบัณฑิตตรงนี้
ค่ะ
จริงๆแล้วการท่องเที่ยวนี่นะครับ
ครับ
คือเรื่องสุนทรียศาสตร์ล้วนๆเลย
อืม
ถ้าเรามีบัณฑิต ที่เข้าใจเรื่องความงาม
อืม
ทางด้านศิลปะถูกคะแนน
ครับ
ไปทำงานในโรงแรม
ค่ะ
อืม
หรือแม้เติบโตเป็นศิลปินที่เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆ ไปแสดงไปรองไปดำตามโรงแรมโรงแรมนั้นเพิ่มมูลค่าโดยไม่รู้ตัวนะ
อืม
เราค่ายอาหารจานร้อยเนี่ย
อืม
คือนี่เมนูลาลาไม่เลย
ค่ะ
อืม
ถูบัวร้อยยี่
อืม
ร้อยห้า
อืม
มันเป็นไปได้ไหมครับเพราะมันคือคุณค่านะครับ
ขึ้นมูลค่าไม่ไปได้ ครับ
ค่ะ
เด็กคนนั้นก็ได้รายได้ นะครับครอบครัวเขาก็เติบโตเจริญงอกงามธุรกิจโรงแรมก็เฟื่องฟูตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าการท่องเที่ยวภาคใต้เป็นอย่างไรนะ
อืม
มันเอาเอาไม่ทันแล้วตอนนี้นะ
ไม่ทันแล้ว
ค่ะ
ทางอ่าวไทยและอ่าวมันเพราะฉะนั้นก็ว่าไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยและอ่าวมันมันควรจะมีสถาบันแบบนี้สร้างเด็กเรามาเพื่อจะผลิตบัณฑิตที่เข้าไปให้บริการทางด้านสุนทรียะกับธุรกิจท่องเที่ยว
อืม ว้าวโอ้โห
อืมน่าสนใจแค่ฟังก็อยากให้มีแล้ว
หวังอยากให้มีแล้วนะครับสุดยอดจริงๆ
บอนี่เศรษฐีก็น่าสนใจบอโทรหาเขาใคร
<laughs> เอาเลยครับก็กับสุดท้ายแล้วครับผมจะให้โกได้เชิญชวนนะครับท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
วันนี้ที่แหล่รายการอยู่นะครับได้มารวมกับกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ครับ
ครับก็โควิดสามปีไม่ได้จัด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ปีนี้ก็ปะเหมาะเกาะเกาะดีทางการจัดการในจังหวัดเอง ทางตัวโกเองก็ก็เบาเบาลงในแง่ภารกิจต่างๆ ก็คิดว่าเป็นความตั้งใจครั้งสำคัญครั้งหนึ่งครับแล้วก็อยากจะ ให้การทำงานครั้งนี้มันมันได้เริ่มเป็นการแก้ปัญหาของท้องถิ่นฟังตะกั่วป่ากุระบุรีกระป๋อง
ครับ อืม
ถ้าเราถ้าเราอะไรพังงาเนี่ยถ้าฟังตะวันตกมันจะมีสามอำเภอเนี่ย
ค่ะ
อืม
แต่ใจกลางเมืองคืออำเภอเมืองกระทับพุทธแต่พอฟังเออโทษทีเมื่อกี้ฟังตะวันออกนะ
แล้วออก
ฟังตะวันตกก็จะเป็น ท้ายเมืองกัวถุงแล้วก็เกาะยาว
อืม
อ่าถึงโกว่าถ้าเกิดเราได้เงินในการทำงานมันนี้มันควรจะแบ่ง segment ของเงินนะให้แต่ละพื้นที่แก้ปัญหากันเอง
อืม
ค่ะ
โกก็ไม่อยากให้กองทุนมันอยู่ในในส่วนกลางอย่างเดียวนะก็ว่าพื้นที่ของโรงเรียนต่างๆเนี่ยมันอยู่ในเข้าบ้างในน้ำตกบ้าง เออบางทีไม่เหมือนกันคือการขาดแคลนเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางทีอาจารย์ที่กระป๋องผิดเบาะก็ว่าโอ้ใครอย่าว่าแต่ทุนเลย
ค่ะ
ซี่ระบายในโรงเรียนยังไม่พอเลย
อืม
เด็กบัญชีกันอยู่มีไม่กี่กองเพราะฉะนั้นถ้าเราได้เงินมาเราสามารถตัดบางส่วนนะครับแล้วให้ฟังสร้างอำเภอเนี้ยนะครับ
ครับ อืม
มีกรรมการเฉพาะจะแก้ปัญหาอะไรก่อน
อืม
กองทุนมีมีประโยชน์คือการมันเข้าทางลัดได้
อืม
ค่ะ
มันใช้ได้เลยข้อระยะทันผู้ว่าว่ามีความจำเป็นเท่านี้โดยกรรมการแบบนี้ซื้อเลยซื้อซี่ได้ไปเลยต่อยอด
ค่ะ
อืม
ได้วัดเลย
อืมครับ
นะครับนี่คือความตั้งใจของข้อการมาจัดที่ตะกั่วป่าในครั้งนี้เชิญชวนนะครับทุกท่าน
อ่า ครับผม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้คิดถึงกับ
ครับ
โค้ชรักถอนครับ
ความคิดถึง กำลังเดินทาง สัญญาณใจเธอวางอยู่หมายช่วยรับสายที ข้ามทะเลข้ามภูผา ข้ามฟ้ามาหาคนดีคิดถึงพี่ มากมายช่วยรับสาย
วันนี้ขอบคุณนะครับพี่โก้ไข่นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากและตอนเย็นเจอนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า โอเคครับ
ค่ะ
เราไปแลข้าวกัน